สวัสดีค่ะ ค่ะ พบกับผอ.น้อย ผอ.กองสวัสดิการสังคม สังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่าน อำเภอบ้านด่าน จังหวัดบุรีรัมย์ ค่ะ วันนี้ผอ.น้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการลงทะเบียนผู้สูงอายุ ค่ะ ท่านลงทะเบียนผู้สูงอายุไว้แล้วนะคะ ค่ะ ครบใน 60 ปีแล้วค่ะ ก็จะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในช่วงเดือนไหนค่ะ ก็มีคำถามหนึ่งส่งมาหาผอ.น้อยนะคะ ค่ะ ท่านบอกว่าท่านเกิดวันที่ 6 เกิดวันที่ 6 กรกฎาคม 2507 ค่ะ ท่านแจ้งมาหาผอ.น้อย สอบถามผอ.น้อยเข้ามาในวันที่ 9 สิงหาคม 2567 ซึ่งเบี้ยยังชีพเดือนแรกที่ท่านจะได้รับ ท่านเงินไม่เข้าบัญชี ต้องทำอย่างไรนะคะ ค่ะ วันนี้ผอ.น้อยมีคำตอบให้เลยนะจ๊ะ สำหรับท่านที่สอบถามกันเข้ามา เกิดวันที่ 6 กรกฎาคม 2507 ลงทะเบียนผู้สูงอายุไว้แล้วในช่วงปีงบประมาณ 2566 เพื่อที่จะขอรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในปีงบประมาณ 2567 นะคะ ในช่วงนี้ค่ะ ท่านอายุครบ 60 ปีในวันที่ 6 กรกฎาคม 2567 เพราะฉะนั้นเดือนแรกที่ท่านจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ท่านจะเริ่มได้รับตั้งแต่เดือนสิงหาคม 2567 ซึ่งเงินต้องเข้าบัญชีในเดือนแรกก็คือในวันที่ 9 วันศุกร์ที่ 9 สิงหาคม 2567 นะจ๊ะ ท่านบอกว่าเงินไม่เข้าบัญชีต้องทำอย่างไรค่ะ วันนี้ผอ.น้อยมีคำตอบให้เลยนะจ๊ะ ค่ะ สำหรับท่านที่สอบถามเข้ามา เงินไม่เข้าบัญชี ให้ท่านไปติดต่อ ให้ท่านไปติดต่อที่หน่วยงานที่ท่านขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุไว้นะคะ ท่านลงทะเบียนผู้สูงอายุไว้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอบต. เทศบาลหรือสำนักงานเขตนะคะ ในช่วงนั้นให้ท่านไปติดต่อพร้อมบัตรประจำตัวประชาชนค่ะ ของท่านเอง ทำไมเงินถึงไม่เข้าบัญชี เจ้าหน้าที่พนักงานตรวจสอบให้ได้นะคะ อาจจะเป็นเพราะข้อมูลในระบบที่ท่านลงบัญชีในช่วงนั้นเกิดการผิดพลาด หรืออาจจะเป็นบัญชีที่ท่านให้พนักงานเจ้าหน้าที่ในช่วงที่ท่านขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุ เป็นบัญชีที่ไม่มีการเคลื่อนไหว เคสนี้เกิดขึ้นที่ส่วนราชการที่ผอ.น้อยปฏิบัติราชการอยู่นะคะ เดือนแรกที่จะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ เช่นเดียวกันกับท่านที่สอบถามกันเข้ามา เงินไม่เข้าบัญชี เพราะว่าบัญชี ค่ะไม่มีการเคลื่อนไหวบัญชีโดนปิด กรมบัญชีกลางโอนเงินให้ท่านในช่วงมีสิทธิ์โอนเงินไม่สำเร็จนะจ๊ะไม่เสียสิทธิ์ไม่เสียสิทธิ์แต่ก็จะเสียเวลาอยู่เดือนหนึ่งนะคะค่ะก็ให้ท่านไปติดต่อที่หน่วยงานที่ท่านขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุนะคะค่ะถ้ากรณีค่ะถ้าในระบบบัญชีไม่มีการเคลื่อนไหวท่านก็มีการแก้ไขเปลี่ยนแปลงเอาบัญชีที่ท่านเดินเป็นปกติบัญชีที่มีการเคลื่อนไหวให้พนักงานเจ้าหน้าที่นะคะค่ะก็ได้แก้ไขยืนยันข้อมูลในระบบท่านก็จะได้รับพร้อมกับกันในเดือนถัดไปนะคะค่ะไม่เสียสิทธิ์นะคะไม่เสียสิทธิ์เพราะฉะนั้นท่านที่สอบถามผอ.น้อยเข้ามาเงินไม่เข้าบัญชีต้องทำอย่างไรไปติดต่อที่หน่วยงานที่ท่านขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุไว้พร้อมบัตรประจำตัวประชาชนนะคะอาจจะมีความผิดพลาดเกิดขึ้นในระบบหรือบัญชีไม่มีการเคลื่อนไหวค่ะก็คงจะชัดเจนสำหรับท่านที่สอบถามผอ.น้อยเข้ามาค่ะหรือท่านใดที่จะสอบถามผอ.น้อยเพิ่มเติมใต้คอมเมนต์ ส่งคำถามมาได้เลยทุกคำถามที่ส่งมาผอ.น้อยเองตอบทุกคำถามไม่มีคำถามไหนที่ค้างตอบอย่าลืมกดติดตามผอ.น้อยชาแนลท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆกันนะคะค่ะสำหรับในคลิปนี้ผอ.น้อยต้องกราบลาไปก่อนพบกันในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ